หาหาหา หาการเปิดประตู
เห็นยัง ทำไมถึงกระเด็นน่ะ
อย่างพี่พี่กดมากดเยอะๆเนี่ย
ป๋องคุณทำให้คนกระเด็นไม่ได้ป๋องจะทำให้คุณกระเด็นได้เพราะอะไร
ผมจะไปเปิดประตูให้พี่ไม่ได้ พี่กดมา กดมา
เพราะมันมีโครงสร้าง
ผมต้องเปิด
แต่ถ้าคุณอย่างเงี้ย ใครไปกระเด็น อ่าแล้วใช้แรงอะไรมาเนี่ยเนี่ยใช้แรงอะไรมา ฮะ ใช้แรงอะไรมาเนี่ย
อันนี้มันแข็ง
อ่า
ดูเหมือนวิ่งมาตรงๆมีแรง
แรงแขนกดกดได้ไหม
ตัวแก
ปล่อย ปล่อยนะ
มือปล่อยมือปล่อย
ปล่อยก็ไม่มี
ไม่มี
อ่า คุณก็ต้องทำให้เป็นอย่างนั้นสิ คุณจะเอามวยละเอียดเนี่ยคุณก็ต้องเล่นอย่างเงี้ย อ๋อกดมา ทำไมอ่ะทำไมทำคุณดันน่ะ ทำไมคุณเดินน่ะ ป๋องนิดเดียวเองเนี่ย เอา